สวัสดีตอนช่วงเที่ยง นักข่าวบ้านนอกนะครับ วันนี้อีกวันหนึ่ง นะครับ วันนี้เดี๋ยวพามารีวิวที่ ตลาดสดมิตรภาพแล้วกันวันนี้ผมพามาดูร้านของเก่า <laughs> น่าสนใจดูดีครับ จอบก็มีขาย เลยครับไอ้จอบอย่างนี้ขายเท่าไหร่ป้า จอบอย่างนี้ขายกี่บาท เนี่ย นะครับนี่เจ้าของมาขายของเก่า <laughs> นะครับ แล้วเนี่ยไอ้อย่างนี้ขายกี่บาทครับ จอบอ่ะ
หมูเนี้ยหรือ
ครับ เล่มละกี่บาท
ตัวละ 50
50 บาท โอ้ครับนี่คือจอบนะครับเนี่ยอย่างเงี้ย
ตัวนั้น100
50 บาทครับท่านผู้ชมเนี่ย
ตัวนั้นผ่าน
นะครับ มีแต่ด้ามต้องไปหาใส่เอาเองนะครับ ที่
อ่า
ด้ามไปหาใส่เอาเอง
มันหนารุ่นเก่า
โอ้ใช่รุ่นเก่าเมื่อก่อนจะเป็นตาไอ้เข้เนาะ นะครับ นี่ก็คือบรรยากาศที่
มี
ตลาดสดมิตรภาพ ผมว่าตลาดมีอะไรหลากหลายนะครับ ตอนนี้ก็คือ
ก็
ถ้าว่างมาเที่ยวกัน
มันไม่ได้ขัดได้แต่งนะเจ้านาย
ครับก็คือแบบเดิมๆมาเลย
เออ
นะครับหม้อก็มีนะครับ นี่นะครับ นี่
ไอ้ตัวไหนที่
นะครับนี่หม้อไม่รั่วนะครับ ใช้ได้นะครับ นี่ ครับนี่คือหุงได้เลย
ที่มัน ตัวมันเสียแล้วก็
ใช่ครับบางทีเขาก็ทิ้งโอ้ขันก็มีนั่นโอ้รุ่นนี้หายากแล้วเนี่ย นะครับเนี่ย นี่นะครับ ยังมีขายอยู่เลยครับท่านผู้ชมนะครับถ้าอยากได้นะครับ จะเป็นคนรุ่นเก่านี่มาเลย ราคาไม่แพงนะครับ ที่ตลาดมิตรภาพเนี่ยนะครับปิโตก็มีนะครับสมัยผมเป็นเด็กวัดนะครับนี่ เนี่ยนะครับ จึงจะหายากละมีขายอยู่แต่ว่ามันจะเป็นไม่ใช่รุ่นเก่านี่เลยเนี่ย อย่างนี้เขาเรียกหม้อเขียวเนี่ยสมัยก่อนผมเป็นเด็กเนี่ยผมจำได้หม้อปลาร้าหม้อเขียวเนี่ยนะหายากนะคุณยายนะ อันเนี้ยแบบแท้ๆเลยเนี่ย นะครับนี่คือบรรยากาศที่ตลาดสดมิตรภาพนะครับ แบบผมว่า น่าสนใจตรงที่ว่าจะมีของเก่าพื้นบ้านที่เขา มาขายเนี่ยแบบว่า นะครับ ซึ่งหาไม่ได้แล้วนะครับ ดู นะครับนี่คือบรรยากาศในช่วงเช้านะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาดูทางโซนนี้กันบ้าง นะครับ อันนี้ก็จะเป็นพวกอะไรมอเตอร์ไซค์พวกคาบูพวกอะไรพวกนี้นะครับเดี๋ยวดูทางเข้ารีวิวกันช่วงเช้าคนก็จะเยอะนะ พี่ไอ้ตลาดตรงนี้มีทุกวันไหมช่วงเช้าเนี่ย จะทุกวันนะครับท่านผู้ชมนะครับ ที่นี่จะ มีทุกวันเช้าตอนเช้านี่แวะมาเลยนะครับนอกจากจะมาซื้อกับข้าวแล้วก็จะเนี่ยมาดูหูยนี่กล้องฟิล์มมันยังใช้ได้ไหมเนี่ย เพราะตอนนี้มันเล่นกล้องฟิล์มกันเยอะนะครับท่านผู้ชม นี่ก่อนที่ผมจะเป็นนักข่าวสมัยก่อนเนี่ยผมใช้ทุกพวกนี้นะครับเนี่ยตอนนี้ก็จะเริ่มกลับมาฮิตกันอีกแล้วนะครับคือช่วงนี้จะเป็น กล้องพวกนี้คือจะเป็นใช้ฟิล์มนะครับฟิล์ม36นะครับพวกโปรดักพวกเนี้ยนะครับ จะใช้ฟิล์มม้วนนะครับ ตอนนี้ก็เนื่องจากว่า คุณภาพจะถ่ายดีมากกว่ากล้องดิจิตอลเราเลย เนี่ยครับ โอ้นี่ตัวนี้น่าสนใจนะครับเนี่ย แต่ก็ใช้ได้ทุกตัวไหม โอ้ก็เป็นบางตัวเนาะมันก็ตามสภาพเนาะเพราะพี่เป็นนักข่าวไงนะครับ เนี่ยดูนะครับนี่ หามาเลือกเอาเลยก็คือในส่วนนี้คือเขาขายตามราคาแล้วก็ตามอายุงานนะครับ ก็คือก็ท่านใดที่มีความชำนาญก็มาดูผมอยากให้นี่ครับกล้องพวกนี้จะหายากเขาเรียกกล้องฟิล์มครับท่านผู้ชมนะครับ ซึ่งสมัยก่อนตอนผมหัดถ่ายรูปใหม่ๆผมก็จะใช้กล้องฟิล์ม แล้วก็ตัวนี้มันจะเป็นพวกดิจิตอลตัดขึ้นมานะครับ แต่เดี๋ยวนี้ก็นี่ครับ จะเป็นกล้องฟิล์ม นะครับ หายากละตัวนี้สภาพยังใช้ได้นะครับยังไงก็แวะมานะครับที่ ตลาดสดมิตรภาพอำเภอปากช่องนะครับ เดี๋ยวผมไปพาไปดูโซนนู้นกันบ้าง โอ้พระก็มีนะครับนี่ ตัวนี้ก็ฮิตหลวงพ่อรวยกันนะมีเลยนะครับ ที่นี่ตรงตลาดมิตรภาพนะครับ ก็ช่วงเช้าจะมีทุกวันนะครับ ก็แวะเข้ามาก็นอกจากนั้นก็จะเป็นนะครับร้านค้าทั่วๆไป นะครับ แล้วก็นี่ครับโอ้โหนี่ของเก่าอันนี้เขาเรียกว่าตะเกียงเจ้าพายุเนี่ย แล้วมันยังใช้ได้คือมาตามสภาพ เนาะก็คือเอามาเก็บไว้เป็นที่ระลึกที่บ้านผมมีอยู่ตัวนึงไง นะครับ ทีนี้อันนี้เขาเรียก คนรุ่นใหม่จะรู้จักไหมน้อยแต่นี่เขาเรียกตะเกียงเจ้าพายุใช้อัดลมปื๊ดปื๊ดปื๊ดแล้วก็จะมีไส้ผ้า
พี่อันนี้เท่าไหร่จ๊ะ
นะโอ้โหมันซิงก็มี นะครับนี่คือบรรยากาศ นะครับที่ร้านของเก่านะครับ ที่ตลาดสดมิตรภาพ เดี๋ยวเราเข้าไปด้านในกันต่อครับ